สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ สิบสอง มกราคม สองห้าหกสี่ ครับด่วนครับข่าวดีที่สุดนะครับวันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรี นะครับนายกรัฐมนตรีได้แถลงหลังการประชุมว่า ได้หารือกับกระทรวงการคลัง สำนักงบประมาณสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแล้วนะครับ แล้วก็ หารือกันในการดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ก็ได้ มี มีแนวทางออกมาแล้วนะครับเคาะ เยียวยาครอบคลุมทุกกลุ่มอา อาชีพ แรงงาน นอกระบบ อาชีพอิสระนะเกษตรกรนะ ตัวเลขกลมๆก็คือจะได้ คนละ สามพันห้าร้อย บาทเป็นเวลาสองเดือนก็รับไปคนละ เจ็ดพัน นะครับเยียวยาทุกกลุ่มครอบคลุมทุกกลุ่มนะครับมีเกษตรกรด้วยนะครับ อาชีพอิสระนะแรงงานนอกระบบแล้วก็เกษตรกรนะสามกลุ่มหลักๆและก็ทั่วๆไปนี่แหละครับ ซึ่ง รายละเอียดนั้นนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้กระทรวงการคลังนะครับไปดำเนินการในเรื่องระบบต่างๆแล้วนำมาเสนอ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อพิจารณาอนุมัติโครงการและอนุมัติงบประมาณ หลังจากนั้นก็จะได้มีการลงทะเบียนรับสิทธิ์ต่อไปโครงการนี้มีลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับมีการเปรยๆชื่อออกมาแล้วว่าชื่อโครงการเราชนะ โครงการเราชนะนี้เยียวยา ครอบคลุมทุกกลุ่ม มีเกษตรกรก็มี นะอาชีพอิสระ แล้วก็แรงงานนอกระบบหลักๆนะครับ ลงทะเบียนผ่านโครงการเราชนะ ซึ่งการลงทะเบียนนี้จะเกิดขึ้น หลังคอรมอได้มีมติอนุมัติ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนนะครับหลังจากคอรมออนุมัติก็จะมีการโอนเงินให้กับผู้ลงทะเบียนได้รับสิทธิ์ต่อไป ก็นักข่าวก็มีการคาดการณ์ว่าปลายเดือนน่าจะได้เงินหรืออย่างช้าก็ราวๆต้นๆกุมภาน่าจะได้เงินแต่ทั้งหมดก็เป็นการคาดการณ์ของนักข่าวนะครับแต่ข่าวจริงๆก็คือเรื่องนี้จะถูกนำเข้าที่ประชุมคอรมอในวันที่ สิบเก้า มกราคม หกสี่ หลังวันที่ สิบเก้า มกราคม หกสี่ จะมีรายละเอียดออกมาอย่างชัดเจนว่า ลงทะเบียนยังไงที่ไหนเว็บไซต์ชื่ออะไรนะแต่ชื่อโครงการก็ออกมาแล้วว่าชื่อโครงการเราชนะ แล้วก็เป้าหมาย เยียวยาครอบคลุมทุกกลุ่ม นะ และก็ ตัวเลขกลมๆก็คือเยียวยาเดือนละ สามพันห้าร้อย สองเดือนก็จะได้รับคนละ เจ็ดพัน นะครับทั้งหมดก็คือ อ่าล่าสุดวันนี้นะครับรายละเอียดรอฟัง หลังการประชุมคอรอมอสิบเก้า มกราคม หกสี่ แต่โครงการนี้มีแน่นอนแล้วนะครับเพราะว่าได้หารือกันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วและนายกเป็นคนพูดแถลงข่าวนี้หลังการประชุมคอรอมอวันนี้ครับ สวัสดีครับ